คิวบายนะครับอีกหนึ่งคันรีโว่นะครับ มีเสียงสายพานนะครับ ดังอีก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 อยู่หน้าเครื่องนะครับ ก็ ตรวจเช็คแล้วนะครับ เราไป ตามศูนย์นะครับมาว่า ต้องเปลี่ยนได้ยกลูกนะครับ แต่อันนี้ก็คือเอามาหานะครับ ก็คือตัวที่มันดังก็คือ นี่ครับ ลูกรอกไดชาร์จนะครับ มันจะ มีเสียงนะครับ ก็คือลูกปืนมันแตกนะครับ ตัวนี้เป็นตัวฟรีนะครับ มันจะดังกิ๊ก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 นะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวเราทำการถอดนะครับ ตอนนี้มาเงียหน่อยนึงแล้วก็ยิงเลยบอกเอาบล็อกลงมายิง บล็อกไฟฟ้าแห้งบ่ถึงเลย นะครับ อันนี้เดี๋ยวถอดโมเล่นะครับ เดี๋ยวรออะไรมามาดูกันว่าเกิดจากอะไร แล้วก็อีกหนึ่งอย่างก็คือ รถมีการโชว์ของ ถุงลมนะครับ ถุงลมนิรภัยมีไฟโชว์นะครับ ก็เดี๋ยวทำการถอดดูก่อนนะครับ ว่า เป็นเพราะอะไรนะครับ เพราะว่าคิดว่าน่าจะตัวสไปรอนนะครับ ตัวคอพวงมาลัยตัวนี้นะครับ น่าจะขาดนะครับ ถอดดูก่อนนะครับ อันนี้ก็จะมีลูกรอกนะครับ สายพานอีกหนึ่งตัวนะครับ ที่จะต้องเปลี่ยนด้วยกันนะครับ นี่ฮะ ตัวนี้นะครับ อีกหนึ่งตัว แล้วก็สายพานหน้าเครื่องนะครับ ก็จะเป็นตัวนี้ ก็จะหมดสภาพแล้วเหมือนกันก็จะทำการเปลี่ยนให้ลูกค้าด้วยเลยทีเดียว มาดูนะครับ ตัว ที่มันดังนะครับ ไม่ต้องไปเสียตังค์ เห็นลูกค้าแจ้งมานะครับ ว่าลูกหนึ่งเก้าพันกว่าบาทนะครับแปดเก้าพันนะครับไดชาร์จ ของรีโวนะครับ แต่อันนี้เรามีอะไรนะครับ นี่ตัวลูกรอกเดี๋ยวเรา เบิกอะไรมานะครับ มาเปลี่ยนซ่อมเอานะครับ หมดพันกว่าบาทนะครับ อันนี้ เดี๋ยวรออะไรมานะครับ ก็นะครับ เดี๋ยว ถอดเช็คฐาน ให้ด้วยเลยนะครับ ว่าเหลือเยอะไหมนะครับ เพราะว่าถึงได้ถอดแล้วถึง service check ก็คือเช็คเลยนะครับนี่ไปพ่วงแฉะสองโตมามาขัน ออกนะครับ ดูฐานนะครับว่าเหลือไหม เพราะว่าก็ไม่กี่ตังค์นะครับไปชุดฐานก็ถือว่าใกล้จะหมดก็เปลี่ยนไปด้วยเลยทีเดียวนะครับ ถือว่าใช้กันเอาไปใช้อีกยาวๆนะครับ เสียเงินหมื่นนะครับ ลูกหนึ่ง โอ้ นี่ใกล้จะหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนฐานด้วยเลยทีเดียวนะครับ อันนี้ ได้ชาร์จ
นี่เขาบ้างเลย
อ่ะ นี่มีเป็นขาตะปิ่งเกาะนะครับ
นี่เขาหลังบ่
แม่นแทงแอร์แบ็กออกมา นี่ นะอันนี้ก็ถอด ถุงลมนะครับ นี่จะเป็นเดล็อกนะครับ ก็แค่ไขควง เย่นะครับเอาแกะก่อน เดี๋ยวให้น้องแกะก่อน วางไว้คุณ บอกสิบเก่ามายิง เนี่ยเวลานั้นก็ไขควงแทงนะครับ จุดนี้ นี่ฮะ ตรงนี้เหมือนกันนะครับ ก็เวลาจะเงียบก็ แทงแบบนี้นะครับ นี่ให้มันหลุดซ้ำนี่ครับไม่มีอย่างนะครับ เดี๋ยวรอถอดพวงมาลัย เงี้ยเอา บางอันเงี้ยเอาชุดบนมาก่อนเออ โยมาเลย กดแล้วโยมาทั้งอัน มันจะเป็นสลัดปิด
นี่
เออ แล้วโยปอกเหลืองเหลืองลงมา
ผมก็บีบไป
อ่ะนี่อะไรนะครับมูเลียไดชาร์จ มาแล้วเรียบร้อยนะครับ ของแท้นะครับ แล้วก็แปลงฐาน อันนี้ก็ ของแท้เหมือนกันนะครับ นี่ นี่ฮะ แล้วก็ตัวสไปรอนนะครับของแพรแต่นะครับก็มีของ แล้วก็สายพานหน้าเครื่อง ลูกรอกนะครับช่างนุ ไปประกอบอยู่อ่ะ แล้วประกอบเสร็จเดี๋ยวมาลอง test ให้ดูนะครับว่าเสียงจะเงียบไหมนะครับปัญหานะครับก็คือไอ้ตัวนี้นะครับลูกรอกสายพานแล้วก็ถุงลมที่โชว์ก็คือสไปรอนตัวนี้ขาดนะครับ ส่งงานครับรีโวนะครับไฟถุงลมโชว์นะครับแล้วก็ ไดชาร์จนะครับไฟชาร์จน้อยนะครับก็อันนี้ก็คือ เรียบร้อยนะครับ นี่ฮะ โค้ดไม่มีนะครับแบตเตอรี่ชาร์จ สิบสามจุดแปด นะครับก็ถือว่าพร้อมกลับบ้านอีกหนึ่งคันนะครับสำหรับรีโวนะครับปัญหาไฟถุงลมโชว์แล้วก็ ไดชาร์จไฟชาร์จน้อยนะครับ ก็นะครับจากเมื่อวานไฟนะครับไฟชาร์จอยู่ สิบสอง โวลต์กว่านะครับอันนี้ก็ขึ้นมา สิบสาม โวลต์จุดหกแล้วนะครับคือไดชาร์จใช้งานได้ปกตินะครับ เหมือนเดิมนะครับเพราะว่าเมื่อวานชาร์จอยู่ สิบสอง นะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวเราสแกนดูนะครับว่ามีโค้ดตัวไหนบ้างที่เราติดค้างอยู่นะครับที่มันยังไม่ทันได้เคลียร์โค้ดออกนะครับ เพราะว่าเมื่อวานมันมีถุงลมนะครับแอร์แบ็กที่โชว์อยู่นะครับ คิดว่าน่าจะติดโค้ดถุงลมอยู่นะครับโค้ดเก่าแต่ว่าอันนี้คือไฟหายไปแล้วนะครับแต่ว่า มันอาจจะมีโค้ดเก่าที่ค้างอยู่ในกล่องนะครับ เดี๋ยวเราก็ต้องเข้ามาเคลียร์ระบบไฟต่างๆให้ลูกค้าด้วยนะครับเพราะว่า จะได้รู้นะครับนี่ฮะมันยังมีอยู่นะครับตัวเก่านะครับก็เดี๋ยวเราลบให้เลยนะครับก็ นะอ่าโอเคนะครับ ไม่มีอะไรติดค้างนะครับระบบไฟต่างๆครบนะครับ นี่ รับครบจบที่นี่นะครับ สถานีเฟิร์สการยางกับผมช่างบิ๊กผู้เก่าซ่อมรถคือเก่าพี่น้องก็เจอกันใหม่คลิปต่อไปคลิปนี้ก็สวัสดีครับ